ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ยาวลูกหยีรักเดียวไม่นอกใจครับ
ทำยังไงเมื่อภรรยาขัดขืนไม่ยอมเป็นของเรา
คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหนเยอะแยะมากมาย
ขอวีรกรรมที่ทำให้เมียเราเกิดอาการโกรธเลือดขึ้นหน้า
มีสาวๆมีนักร้องมีอะไรให้เรากอดและถ่ายรูป
ต่อหน้าไม่เป็นไรลับหลังอย่าให้เห็นอย่าให้มีอย่าให้เห็น
ค่ะ โอ้ย อุ้ย
เริ่มแล้วเนี่ย
เชื่อหรือไม่เมียขอเลิกคิดแต่เรื่องบนเตียงได้แล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเถอะ
ฮะ
ไอ้นี่สงสัยมากินกำลังเสือโคร่งมาอีกแน่นอน
อะไร ปล่อยไปไม่ได้มันแรงมากยาว
ทะเลาะกันหนักสามีเผลอไล่เราและลูกเราเนี่ยออกจากบ้าน
ฉันไม่ไปแล้วเธอจะทำไม
นี่แหละ
เธอนั่นแหละเป็นคนที่จะไป
รายการนี้แพ้ไว้
มีอะไรในใจวันนี้ที่อยากจะพูดถึงกันและกันไหมคะ
มีคนเขาบอกว่าตลกเจ้าชู้ทุกคนผมว่าไม่จริงครับชีวิตของผมอยู่กับภรรยาคนนี้30 ปีครับผมรักเดียวใจเดียว
เราสร้างครอบครัวเราสร้างลูกเราต้องให้ความรักเขา ให้คำสอนที่ดีให้พ่อเป็นตัวอย่างที่ดีกับเขานะ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ